คำนี้สำคัญที่สุดในยุคสมัยใหม่ คือ inclusive inclusive แปลว่า ร่วมกันทำในกระบวนการ ซี เอส อาร์ เนี่ยเราทำโดยโดยเราไม่ได้หวังอะไรจะได้อะไรตอบแทน เราหวังว่าจะไปช่วยชาวบ้าน ให้เขามีอาชีพ และคนที่เขาเก่งเนี่ยก็ให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือแนวคิด ซี เอส อาร์ ของ SCG ที่ทำมาร้อยกว่าปี
สี่เรื่องที่เราสรุปหลักๆเลยเนี่ยเราบอกว่าเราต้องฟื้นน้ำสร้างป่า ก็คือต้องพยายามให้เกิดมีน้ำขึ้นก่อน แล้วก็ให้เกิดป่า หลังจากที่มีน้ำมีป่า ชุมชนก็จะสามารถพึ่งตัวเองได้ step ต่อไปพัฒนาอาชีพที่มั่นคง เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้ามีดินมีน้ำมีป่า และมีอาชีพแล้วเนี่ยทำยังไงจะให้เขาต่อเติมศักยภาพจากสิ่งที่เขามี อีกอันหนึ่งก็คือสุขภาวะหรือว่าสุขภาพของชุมชนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยได้ยังไง โครงการที่เรามีอยู่ก็คือเรื่องของการทำเรื่องของ telemedicine อันนี้จะทำให้คนไข้ไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาล เราจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการที่จะเป็นตัวอย่างดีๆ หรือแม้กระทั่งสนับสนุนกิจกรรมหลายๆเรื่องที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่สังคมที่ส่งเสริมเรื่องคาร์บอนต่ำ
สิ่งที่ทนไม่ได้ก็คือเราไม่มีน้ำรดสวนผลไม้ ปัญหาของการขาดน้ำหนึ่งทำสวนไม่ได้ปลูกผักผลไม้ไม่ได้ และเราจะอะไรกินกัน SCG มาช่วยทำฝายสร้างความชุ่มชื้นให้กับป่าต้นน้ำของเรา ทุกวันนี้ยังทำอยู่เรื่อยๆทำให้ชุมชนเรานำผลิตผลมาแปรรูป แล้วก็ขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้การจัดการน้ำ
มีอีกหลายๆชีวิตที่ต้องการโอกาส เราก็เลยมองว่า ถ้าเรามีชีวิตที่ดีด้วยงานหัตถกรรม เราก็ควรจะส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับคนอื่นๆ ให้เขาได้รับโอกาสและลืมตาอ้าปากได้ ทุกกระบวนการผลิตของเราก็ใช้คนในชุมชน แปรรูปงานหัตถกรรมด้วยกลุ่มผู้ว่างงาน ตัดเย็บด้วยกลุ่มผู้พิการ ปักด้วยผู้ป่วย ทุกคนทำงานร่วมกันอยู่ในชุมชน แล้วก็สร้างเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ในชุมชนอยู่ด้วยกันอย่างกลมกลืน
ยังมีคนอีกหลาย ๆ คน ที่เขายอมเจ็บ ยอมป่วย เพราะไม่มีค่าใช้จ่ายเดินทางไปหาหมอทำยังไงที่จะให้เขาไม่ต้องเดินทางมาหาหมอนะ สามารถรับบริการใกล้ ๆ บ้าน จนกระทั่งวันหนึ่งได้เจอกับ SCG SCG ก็นำอุปกรณ์เทคโนโลยีเนี่ยมามอบให้กับโรงพยาบาลท่าวุ้ง วันนี้นะคะ คนไข้ไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาล ภูมิใจและดีใจมากนะคะ ที่โรงพยาบาลท่าวุ้งเราเป็นโรงพยาบาลนำร่อง ในการที่จะขยายโครงการดีๆ เพื่อพัฒนาสังคมต่อไปนะคะ
กล้าไหมที่เราจะเก็บขยะข้างถนนกัน มันก็เลยเป็นที่มาของหนูเดินทางเก็บขยะขับรถพ่วงซาเล้งพาเด็กเนี่ยเก็บขยะข้างถนนผู้สูงอายุเอาด้วยเราก็เดินเก็บขยะข้างถนนกันจนกลายเป็นที่มาของการดูแลคนสองวัยขยะไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจสำหรับคนในตำบลนาไม้ไผ่แต่ขยะเป็นทองสำหรับหนูขยะเป็นการสร้างพลังของคนในชุมชนสิ่งที่หนูได้รับจากเครือข่าย SCG หนูได้รับอะไรหนูหนูได้รับความสุขแรงบันดาลใจที่หนูหายไปแล้วมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
S C G Passion for Better.